โก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะดิดังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเดวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวะคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิ
ติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก จัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ย
ยะปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาว
กสังโฆ
ยะดิ
ตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถะปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกาลิโยอนุตตรโลตังโลกัสสาติ
แล้วใช่ไหม Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato
lokavidū anuttaro
purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti.
Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko
ehipassiko opanayiko.